ฮะ นะ
เอากระดาษไว้ดีนะมันจะได้ซับน้ำซับอะไร ยกสูงยกสูง
เราไปเห็นน้องหมาเนี่ยโดนรถชนตั้งแต่ตอนไหนครับพี่
เอ่อเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงเนี่ยแหละครับ
อืมสภาพน้องเขาเป็นยังไงครับ
สภาพคือตอนนั้นน้องโดนชนเลนขวาเลนขวาสุดเลย
อือฮึ
เอ่อก่อนก่อนจะถึงบิ๊กซีแล้วทีนี้พอโดนชนปุ๊บผมขี่รถตามหลังมา
ครับ
ทีนี้ผมก็เข้าไปดึงตัวน้องจากจากเลนขวาสุดอะมามาที่ริมถนน
อืมอาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
อาการตอนนั้นน้องร้องไม่หยุดเลย
อืม
คือคือเจ็บมากใช่เจ็บ
มีเลือดใช่ไหม
ใช่เลือดเลือดท่วมตัวครับเลือดท่วมตัว
อืม สภาพสภาพตัวเขาเป็นยังไงอะ
คือสภาพ
ขาหักเหรอ
สภาพตัวเขานี่ก็คือไอ้ท่อนล่างอะขาขาหลังอะคือไม่ไม่ขยับเลยเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนมันชาหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อืม อืม
ครับผมหลังจากนั้นผมก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปซื้อพวกผ้าก๊อซผ้าอะไรเนี่ยแล้วก็อ่าเอาสกอตเทปพันจากนั้นผมก็เอามาเอามาที่บ้านอ่า
อืมหลังจากนั้นเห็นโพสต์ลงเฟซบุ๊กเพื่อต้องการให้มีมีคนที่รักหมามาช่วยเหลือใช่ไหมเออแล้วแล้วหลังจากนั้นมีมีใครมาช่วยบ้างไหมครับ
ใช่ใช่ครับ มีเนี่ยครับมีคนนี้น้องคนนี้คนแรกเลยที่มา
อืม
น้องเขามาตั้งแต่วันแรกครับแล้วก็ซื้อยาอ่าอักแก้อักเสบซื้อยาเหลืองยาอะไรที่เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลมาให้ครับ
อืมอาการเป็นไงบ้างครับผ่านมากี่วันแล้วตอนนี้
วันนี้วันนี้วันที่เก้าครับ
อืม
อ่าวันนี้วันที่เก้า
อาการเป็นไงบ้างครับ
อ่ะ อาการตอนนี้คือผมว่ายังทรงๆอยู่แต่ว่าเสี่ยงที่จะติดเชื้อเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเป็นแผลใหญ่มากที่บริเวณขาหน้าแล้วก็ขาหลังคือเป็นแผลเปิดอ่ะเอ่อเนื้อเห็นเนื้อสดๆแบบเกือบเกือบถึงกระดูกนะ
อืม อืม
แล้วที่ผมดูเมื่อคืนเหมือนอาการของเขาตรงข้อขาหลังอ่ะ เอ่อมีมีหนองออกมาน้ำน้ำหนองไหลไม่ไหลปนเลือดไม่หยุด แล้วก็เหมือนบวมนิดนึงครับ
ตอนนี้เขาเขาทานอาหารได้ไหม
เอ่ออาหารทานน้ำได้
กินกิน
อาหารนี่ได้ได้นิดหน่อยเป็นเป็นอาหารแบบพวก
นิดหน่อยใช่ไหม
นิ่มๆพวกปลาอะไรพวกเนี้ย
ความรู้สึกครับครับความรู้สึกของเรา
แล้วก็แล้วแล้วก็ไข่ต้ม
จากวันแรกที่เห็นเนี่ยเรารู้สึกยังไงถึงถึงได้เข้าไปช่วยเหลือน้อง
คือรู้สึกว่าเราจะต้องช่วยเขา เพราะว่ามันเป็น คือมันทิ้งไม่ได้ มันมันเป็นเหตุการณ์ตรงหน้า คือ เราคิดตอนนั้นว่ายังไงเราก็ต้องช่วยเขาให้ได้ตอนนี้ก่อน
ครับ
คือต้องต้องช่วยให้ได้เออ อันนั้นคือสิ่งที่เราที่เราคิด เพราะเมื่อก่อนนี้เราก็เคยทำกรรมไว้กับหมาค่อนข้างเยอะ
อืม
เราก็เลยสัญญากับตัวเองว่าถ้าเกิดว่าเราเจอพวกสุนัขพวกแมวอะไรพวกเนี้ย คือกำลังต้องการความช่วยเหลือ เราสัญญาว่าเราจะช่วยเขา
ครับ
เอออย่างเต็มที่
อืม
แล้วเราก็ไปเจอเรื่องเราก็ มันก็เลยต้องช่วย เราก็เลย คือด้วย จิตใจเป็นคนรักหมาด้วยครับ เป็นคนรักสุนัขเราก็เลย เราก็ทิ้งไม่ได้ครับ
ครับ
ต้องต้องต้องช่วยน้องครับ
วันนี้เห็นประสานกู้ภัยมาให้ความมามาเพื่อจะให้เขาช่วยเหลืออะไรยังไงฮะ
ก็คืออยากให้กู้ภัยเนี่ยนำนำส่งโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ คือทางทางผมเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องการเคลื่อนย้ายเพราะน้องเขาบาดเจ็บหนัก เพราะว่าที่ประสานกู้ภัยเพราะว่ากู้ภัยคือเขาน่าจะมีความรู้มีทักษะในการเคลื่อนย้ายเกี่ยวกับ
อือฮึ
ไม่ว่าคนหรือสัตว์เนี่ยในการนำส่งโรงพยาบาลนะน่าจะดีกว่าเรา เพราะว่าถ้าเราไปทำเนี่ยเราไม่รู้วิธีการเนี่ยอาจจะทำให้น้องบาดเจ็บหนักกว่าเดิม ครับผม
ที่เราโพสต์ออกไปอ่ะมี บางคอมเมนต์ที่เป็นดราม่าเขาเขาต่อว่าพี่ยังไงบ้างอะ
ก็คือก็ก็ก็มีบางบางกลุ่มบางบางเพจนะครับที่อาจจะเข้าใจผิดนะครับ ก็มาคิดว่าผมเนี่ยมองว่า หาผลประโยชน์จาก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 สัตว์ที่บาดเจ็บ คือทำคลิปแล้วก็โพสต์ไปเพื่อที่จะหวังยอดวิวยอดไลค์แล้วก็หวังรายได้จากจากคลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าผมเนี่ยได้รายได้จาก คลิปต่างๆเนี่ยมากมาย
ครับ
ความจริงแล้ว เราไม่ไม่ได้รายได้ตรงนั้นเลยนะครับ คือเราทำทุกอย่างทุกหนทางทุกวิธีทางเพื่อ ให้คนที่ใจบุญเนี่ยนะครับเห็นคลิปของเราแล้วก็ต้อง ต้องการที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเราเราหวังแค่นั้นเองนะครับ